รับพร ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง ภา ลัง
อายัญจักโค
ทักขิณาดินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตา ทีฆารตังหิตายาสาทานาโสอุปกัปปติ โส ยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานาปูชาจักตาหุลาลา บาลัญจะภิกขุนังอนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
รัตนตยานุ
ภาเวนะรัตนันตยเตยสาทุกขโลกภยาเวราโสกาสาตุสุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต